หลวงปู่ไข่ อินทสโร วัดเชิงเลน พระผู้ปฏิบัติธรรมที่มุ่งหวังวิมุตติสุข หลวงปู่ไข่ อินทสโร หรือท่านอินทสโรภิกขุ เป็นพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มุ่งแสวงหาความพ้นทุกข์ แม้จะจำพรรษาอยู่ท่ามกลางเมืองกรุงอย่างเงียบสงบ แต่ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยการต่อสู้และแสวงหาความจริงแห่งธรรม ท่านมองเห็นว่า โลกเป็นทางแห่งความทุกข์ และสังขารเป็นเครื่องถ่วงความเจริญทางจิตใจ เพราะถูกปรุงแต่งจากอวิชชาและตัณหา ท่านจึงตั้งใจมั่นที่จะวิ่งทวนกระแสโลก เพื่อให้หลุดพ้นจากวิถีนั้นสู่ความสงบระงับ คือพระนิพพาน ชาติภูมิและการแสวงหาครูบาอาจารย์ ชาติกำเนิด ท่านมีนามเดิมว่านายไข่ จันทร์สำริด เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2402 สมัยรัชกาลที่ 4 ณ ตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา บิดาชื่อนายกล่อม มารดาชื่อนางบัว มีอาชีพทำนาและค้าขาย บรรพชา เมื่อเจริญวัย ท่านได้มาฝากตัวกับหลวงพ่อปาน วัดโสธรวัฒนา จังหวัดโสธร และได้รับการบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดโสธรนั่นเอง ชีวิตสามเณรและระเหอะระเหิน สามเณรไข่อยู่ปฏิบัติธรรมได้ไม่นาน หลวงพ่อปานก็มรณภาพ ท่านจึงต้องเดินทางไปจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อจวงที่เมืองชลบุรี แต่หลวงพ่อจวงก็มรณภาพตามไปอีกท่าน ท่านจึงต้องระเหอะระเหินไปไกลถึงจังหวัดสมุทรสงคราม อุปสมบท ณ จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านได้รับการอุปสมบทด้วยความเมตตาจากหลวงพ่อเอี่ยม แห่งวัดลัดด่าน การธุดงค์และการบรรลุธรรม หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงปู่ไข่ได้ออกศึกษาและปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายองค์ เช่น อาจารย์ภู วัดบางกะพ้อม และอาจารย์เนตร วัดบ้านแหลม จากนั้นท่านได้เริ่มต้นชีวิตการธุดงค์ พบพระอาจารย์ผู้เคร่งครัด ท่านเดินธุดงค์ไปยังป่าเขาเถื่อนถ้ำต่างๆ จนถึงแขวงเมืองกาญจนบุรี ได้พบกับพระภิกษุชาวรามัญรูปหนึ่ง ซึ่งมีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และมีปฏิปทาน่าบูชา ท่านจึงขอถวายตัวเป็นศิษย์อาจารย์ผู้ไม่ระบุนาม ต่อมาท่านได้ทราบกิตติคุณของพระกรรมฐานอีกรูปหนึ่ง ที่แขวงเมืองราชบุรี จึงเดินธุดงค์ไปศึกษาข้อวัตรปฏิบัติธรรมด้วย หลวงปู่ไข่ได้สรรเสริญพระอาจารย์รูปนี้ว่า เก่งกล้าสามารถมาก มีความชำนาญทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งยังมีความรู้รอบแตกฉานในพระธรรมวินัย โดยที่ท่านไม่เคยศึกษามาก่อนเลย ซึ่งทำให้ท่านมองเห็นความสำคัญของพระกรรมฐานว่า สามารถทำให้บุคคลเกิดปัญญาได้จริง การวิเวก 15 ปี ชีวิตพระธุดงค์ที่ออกจากถิ่นกำเนิด เที่ยววิเวกท่ามกลางป่าดง จนพบกับความสงบสุข และแสงแห่งพระสัทธรรม นั้นรวมเวลา 15 ปีเต็ม ความภาคภูมิใจและแผ่เมตตาอุทิศผลบุญจากการปฏิบัติธรรม ให้บังเกิดวิมุตติสุข แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกๆ ชาติไป ปฏิปทาบั้นปลายและการมรณภาพ แม้ในวัยชราภาพ หลวงปู่ไข่ก็ยังคงมีความมานะภาคเพียรในการปฏิบัติบูชาด้วยจิตใจที่ศรัทธามุ่งมั่น ไม่เคยเสื่อมคลายจากการปฏิบัติ เช่น การนั่งสมาธิและการเดินจงกรม แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต มรณภาพในลักษณะนั่งสมาธิ ก่อนจะมรณภาพเพียง 15 นาที หลวงปู่ไข่ได้ทำพิธีจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย แล้วนั่งสมาธิภาวนา จากนั้นท่านก็มรณภาพในลักษณะนั่งสมาธิอย่างสงบ รวมอายุได้ 74 ปีบริบูรณ์